สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
มึงมาทำอะไร
เอาหัวล้าทง
แล้วมึงนั่งทำอะไร
เป็นเพื่อน
มึงไม่กลัวเหรอ กูเป็นโควิด
โอ้ยมันกระเด็นมันกระเด็นไปเถอะ กูไม่กลัว
เมื่อฉันเป็นโควิดนะคะ แล้วดูเพื่อนนะคะ มันเอาผลไม้มาส่ง แล้วดูมัน ไปดูกัน มึงมาทำอะไร
เอาหัวล้าทง
แล้วมึงนั่งทำอะไร
เป็นเพื่อน
มึงไม่กลัวเหรอ กูเป็นโควิด
โอ้ยมันกระเด็นมันกระเด็นไปเถอะ กูไม่กลัว ไม่ใช่พรุ่งนี้กูสองขีดแล้ว
เอาผลไม้กับผักมาฝากนะคะ เราดูคน โอเค ไม่เหงาละ โอเค ชน
ให้มันใส่แมสกินผลไม้ มันจะกินก็หันหลังไม่กินมันต้องเห็นหันหน้ามาทางกู เหงาสงสารน่าสงสารจนป้าโทรมาหน้าหงอยกับหมา โทรมาตอนเที่ยงหน้าหงอยกับหมา สงสารเกิด ไปใส่ไก่รู้มั้งโควิด
อร่อยไหม ขอให้บาป ขอให้บาปยิ่งขึ้นไป เมื่อฉันเป็นโควิดนะคะ แล้วดูเพื่อนนะคะ มันเอาผลไม้มาส่ง แล้วดูมัน ไปดูกัน มึงมาทำอะไร
เอาหัวล้าทง
แล้วมึงนั่งทำอะไร
เป็นเพื่อน
มึงไม่กลัวเหรอ กูเป็นโควิด
โอ้ยมันกระเด็นมันกระเด็นไปเถอะ กูไม่กลัว ไม่ใช่พรุ่งนี้กูสองขีดแล้ว
เอาผลไม้กับผักมาฝากนะคะ เราดูคน โอเค ไม่เหงาละ โอเค ชน
ให้มันใส่แมสกินผลไม้ มันจะกินก็หันหลังไม่กินมันต้องเห็นหันหน้ามาทางกู เหงาสงสารน่าสงสารจนป้าโทรมาหน้าหงอยกับหมา โทรมาตอนเที่ยงหน้าหงอยกับหมา สงสารเกิด ไปใส่ไก่รู้มั้งโควิด
อร่อยไหม ขอให้บาป ขอให้บาปยิ่งขึ้นไป